สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Boon News กับดิฉันสุชาดาทองมาลัยนะคะ และเช่นเคยค่ะ ในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ในขณะนี้นะคะ ที่ยังแพร่ระบาดอยู่ เราสามารถที่จะมารับฟังข่าวบุญใสๆกันได้นะคะ โดยสามารถที่จะติดตามรับชมข่าวบุญได้ที่ zoom072.com/od/5 หรือที่ Meeting ID 98380173199 โดยห้องนะคะจะเปิดที่เวลาประมาณ 13:45 น.ถึง 15 น.ค่ะ ทั้งสดแล้วก็รีรันนะคะ ทาง Facebook Boon News และ YouTube ข่าว Boon News แล้วก็ออกอากาศทาง GBN นะคะในเวลา 17 น.ค่ะ โดยในวันนี้ค่ะ ก่อนที่เราจะได้มาเริ่มต้นข่าวสารที่น่าสนใจนะคะ เรามีธรรมะนะคะ รวมทั้งโอวาทและก็ข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ชมกันก่อนค่ะ มาเริ่มต้นนะคะที่ ทบทวนโอวาทคำสอนของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูงนะคะ ในบทที่ว่าเหมือนหุ่นเชิด คนเราตายไปแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้ เอาไปได้แต่บุญกับบาป คนเราเหมือนหุ่น บุญบาปพาไป ทำบุญ บุญก็เชิด ทำบาป บาปก็เชิดค่ะ นี่ก็เป็นโอวาทของคุณยายอาจารย์นะคะ ผู้ที่ให้กำเนิดวัดพระธรรมกายค่ะ แสดงให้เห็นนะคะว่าทุกอย่างนี้มีบุญนะคะกับบาปอยู่เบื้องหลังชีวิตของเรานะคะ ก็ให้เราสั่งสมบุญเอาไว้ค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์อย่างไหนก็ตามนะคะ ในช่วงนี้ค่ะเราก็จะไป รับชมข่าวบุญของเรานะคะ ที่ข่าวแรก จากธุดงคสถานเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ประจำปี 2564 ค่ะ วันแห่งมหากฐินมหากาลทานนะคะ ที่คณะกัลยาณมิตรจังหวัดเพชรบุรี และพี่น้องชาว AEC รอคอยจดจ่อมานานนับปี ก็ได้จัดกันนะคะ ในวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ธุดงคสถานเขาย้อย อำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ซึ่งในปีนี้เป็นการประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ซึ่งเป็นการสร้างถาวรวัตถุอาคารที่จะใช้รองรับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย รวมถึงการจัดโครงการอบรมต่างๆ เพื่อฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะคะ ซึ่งปีนี้แม้จะมีการเกิดโรคระบาดในประเทศไทย แต่อย่างไรก็ตาม ความศรัทธาอันเต็มเปี่ยมในพระพุทธศาสนา ได้นำพาทุกท่านนะคะ ให้มาสั่งสมบุญร่วมกัน แล้วก็ถวายมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่นี้แห่งปีด้วยกันนะคะโดยภายในงานได้กราบอาราธนาพระครูปลัดวรวิทย์ธิรปัญโยประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานสงฆ์ค่ะ และสำหรับความพิเศษในปีนี้นะคะมีประธานกฐินจักรพรรดิมหาสมบัติถึง4คณะด้วยกันประธานคณะที่1นะคะได้แก่กัลยาณมิตรรัตนานิชารีวัฒนโรจน์นะคะปรางรัตน์และครอบครัวค่ะ แล้วก็ประธานกฐินคณะที่2นะคะได้แก่กัลยาณมิตรโพทองกัลยาณมิตรนิชาพัฒน์ตรงสิริกัลยาณมิตรสัตวัฒน์เปรมฤทัยปการังธรรมทัศน์บัวเจริญและครอบครัวค่ะ และประธานกฐินคณะที่3นะคะได้แก่กัลยาณมิตรทองยนต์เสรพล กัลยาณมิตรโสวัฒน์ธรรมรักษากัลยาณมิตรชุติวันศรีเบ้าเศษนะคะและกัลยาณมิตรรัชดาพรศรีเบ้าเศษและครอบครัว และประธานกฐินคณะที่4นะคะก็คือพระประเสริฐจันทโชติโกนะคะแล้วก็กัลยาณมิตรสิรินติยานนท์ค่ะ ส่วนคณะประธานรองมี2คณะด้วยกันค่ะคณะที่1ได้แก่กัลยาณมิตรบุญชูสุขเอี่ยมกัลยาณมิตรคมเดชคล้ายสุบรรณนะคะและประธานรองคณะที่2ได้แก่กัลยาณมิตรกี่ปิยะอาภรณ์อนวัฒน์อัศมาพรวงเวียนนะคะ แล้วก็ภาพบรรยากาศ พิธีทอดกฐินในปีนี้นะคะเห็นแล้วเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าปลื้มปิติใจเป็นอย่างยิ่งค่ะเพราะว่านอกจากจะเป็นชาวไทยนะคะในจังหวัดเพชรบุรีแล้วยังมี พี่น้องชาว AEC ผู้มีใจรักในพระพุทธศาสนาก็ได้มาชักชวนกันนะคะให้มาร่วมกันสั่งสมบุญการทอดกฐินกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวค่ะเรียกว่าเป็นการถวายบริวารกฐินด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะคะแล้วก็ปลื้มปิติใจและทุกท่านก็ได้ทุ่มเทเรียกว่าสุดกำลังของตนเองในการทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสวนกระแสกับสถานการณ์ต่างๆในขณะนี้นะคะก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาทอดกฐินในครั้งนี้ด้วยค่ะสาธุ นี่นะคะช่วงทอดกฐินอย่างนี้แล้วก็จะมีงานบุญทอดกฐินให้คุณผู้ชมได้อนุโมทนาบุญกันนะคะจากทุกที่เลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมาต่อกันนะคะที่จังหวัดนครนายกนะคะก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายกนะคะก็จัดพิธีทอดกฐินขึ้นเพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์เป็นศาสนสถานในการอบรมเยาวชนอุบาสกอุบาสิกาแล้วก็สร้างคนให้เป็นคนดีค่ะ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมากัลยาณมิตรสุขุมโตการัญยเศรษฐ์กัลยาณมิตรชยาสุขจรัสนะคะ ประธานกฐินประจำปี 2564 พร้อมด้วยประธานรอง ประธานกองจากบริษัทไทยพลัสฟูดจำกัดและครอบครัวได้เดินทางมาร่วมพิธีทอดกฐินสามัคคีณศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายกโดยภายในงานค่ะพระมหาชยะจันทสโมนะคะประธานส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดนครนายกเจ้าอาวาสวัดบางปรังเป็นประธานสงฆ์ในพิธีนะคะคณะประธานเอกพร้อมด้วยคณะประธานรองและสาธุชนก็ได้มาร่วมงานอัญเชิญพระไตรกฐินและบริวารกฐินสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความเบิกบานใจค่ะจากนั้นนะคะทุกท่านก็ได้ร่วมกันสวดมนต์และก็ปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใสก่อนที่กัลยาณมิตรสุขุมโตการัญญเศรษฐ์กัลยาณมิตรชยาสุขจรัสประธานกฐินนะคะจะได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินพร้อมกันนี้ก็ได้น้อมนำผ้ากฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์เพื่อทำการพเดียงสงฆ์และกล่าวอุปโลกกฐินค่ะ ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้กล่าวคำถวายอาคารอเนกประสงค์นะคะเพื่อใช้ในกิจกรรมงานบุญต่างๆอาทิสวดมนต์นั่งสมาธิฟังธรรมอบรมบรรพชาสามเณรบวชพระช่วงเข้าพรรษาธรรมสัญจรเป็นต้นซึ่งกฐินในปีนี้กัลยาณมิตร ชยาสุขจรัสก็ได้กล่าวถึงความประทับใจในการเป็นประธานกฐินไว้ว่า ตั้งแต่ครั้งที่ปรารณาเป็นประธานรองกฐินคุณยายอาจารย์ในปี 2563 เป็นต้นมาก็รับเป็นประธานกฐินมาโดยตลอดทั้งในแล้วก็ต่างประเทศกว่า 30 ปีนะคะที่เป็นประธานกฐินไม่เคยขาดเลยแม้แต่เพียงปีเดียวซึ่งบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมจะเป็นอย่างไรนะคะเราไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ
จริงๆแล้วงานกฐินทุกงานนะ มันก็ปลื้มใจนะ เพราะว่า เราก็ทำกฐินปีละมากกว่า 5 วัดทุกปีอะค่ะ ปีแล้วก็10 กว่าวัด ปีนี้ก็10 กว่าวัด แล้วก็ทุกงานกฐินเนี่ย เราก็รู้ว่ากฐินเป็นกาลทาน ซึ่งเราจะได้บุญเยอะ แล้วเราก็ มันต้องตั้งใจตั้งแต่ ต้นปีสร้างผังสำเร็จของเราไว้ในใจว่า เราจะต้องทำกฐินนี้ให้ได้ ก็คิดว่าเราต้องรื้อผังจนให้หมด สร้างผังรวยข้ามภพข้ามชาติ สบายอกสบายใจว่าเราได้ทำเต็มที่เต็มกำลังแล้ว ก็คิดแบบนี้แล้วมันก็ปลื้มค่ะ หลวงพ่อสอนทุกสิ่งอย่างให้เราแล้ว เราก็ต้องทำให้มันเต็มที่เต็มกำลังที่สุด เหมือนที่พี่เป็นประธานกฐินครั้งแรกคือปีที่คุณยาย ไปขอหลวงพ่อเป็นประธานกฐินตอนที่คุณยายอายุ 84 ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาพี่ก็ได้เป็นประธานกฐินมาทุกปีอะค่ะ เป็นไปเรื่อยเป็นประธานกฐินที่ ในเมืองไทยไปเป็นประธานกฐินวัดใหม่ๆ ศูนย์ลอนดอนศูนย์ เดนมาร์กแฟรงก์เฟิร์ต เจนีวา ในประเทศก็ไป พอเริ่มเป็นประธานกฐินครั้งนั้นนะคะ พี่ก็ไม่เคยลำบากอีกเลย เหมือนจะทำอะไรมันก็สำเร็จอะค่ะ จะทำอะไรก็สำเร็จแล้วก็ชีวิตก็ดีขึ้น อะไรที่เคยทำแล้วมันไม่สำเร็จอะค่ะ บางทีจะสำเร็จอยู่แล้วมันก็ไม่สำเร็จชีวิตก่อนหน้านั้น ชีวิตมันก็เปลี่ยนแปลงใหม่หมดเลย เงินทองก็ไหลมาเทมาโดยที่ เป็นอัศจรรย์นะคะ อย่างเมื่อวานนี้พี่ก็ตั้งใจมากเลยเมื่อวันกฐินนะคะ ก็อัญเชิญรูป ล็อกเก็ตคุณยายไปด้วยอัญเชิญหลวงปู่ไปด้วยถวายบุญครูอาจารย์ พี่ก็คิดแบบนี้ กฐินตกค้างหรือสิ่งต่างๆเนี่ย ถ้าจริงๆเนี่ยเรา ช่วยกันคนละไม้ละมือ เราควรจะช่วยกันทำนุบำรุง พระศาสนา กฐินเนี่ยเป็นกาลทานที่พระเนี่ย สามารถที่จะ เก็บเงินส่วน ที่อาจจะไม่มากมายอะไร ใช่ไหมวัดลึกๆในป่าในอะไร แค่ 2-3 หมื่นบาทแต่ค่าใช้จ่ายของพระเนี่ยมีแน่ๆคือค่าไฟ เพราะฉะนั้นวัดทุกวัดอ่ะ ก็จะต้องมีค่าไฟอย่างน้อย นี่เป็นสิ่งที่ชาวพุทธควรจะรู้ค่ะ แล้วควรจะช่วยกันทำคนละไม้ละมือไม่ต้องมากหรอก แต่ว่าเอาให้วัดทุกวัดอยู่ได้เนี่ย แม้จะยามโควิดเนี่ย แล้ววัดก็จะไม่เป็นวัดร้างใช่ไหมแล้ววัดทุกวัดก็จะ พอมีชีวิตอยู่ได้รอดกันไป หากเราเป็นชาวพุทธแล้ว ก็ บอกต่อมาและบอกต่อไปช่วยกันคนละไม้ละมือพี่ว่าเราทำได้ทุกคน
ค่ะนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะคะของประธานกฐินค่ะที่ได้ให้นัยยะหนึ่งเอาไว้นะคะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยเปลี่ยนได้นะคะด้วยการสั่งสมบุญนั่นเองค่ะเพราะว่าชีวิตก่อนหน้าที่จะเป็นประธานกฐินเนี่ยนะคะอาจจะทำอะไรเกือบจะสำเร็จนะคะแต่ก็ยังไม่สำเร็จแต่พอหลังจากเป็นประธานกฐินแล้วเนี่ย ความสำเร็จต่างๆก็หลั่งไหลเข้ามานะคะอันนี้ก็เป็นอานุภาพแห่งบุญค่ะที่ มีผู้ที่ได้ยืนยันเอาไว้นะคะก็ขอให้เราเนี่ยสั่งสมบุญโดยเฉพาะในช่วงนี้นะคะที่เป็นบุญการทอดกฐินมหากาลทานอย่างนี้ก็ขอให้เราเนี่ยสั่งสมบุญกันให้เต็มที่เลยนะคะ ทางด้านของพุทธศาสนิกชนในจังหวัดมหาสารคามค่ะแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะคะก็ร่วมงานบุญทอดกฐินเช่นเดียวกันประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะณศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคามค่ะ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม จัดกิจกรรมงานบุญทอดกฐินสามัคคีประจำปีพุทธศักราช 2564 ค่ะ ซึ่งก็มีพุทธศาสนิกชนในจังหวัดมหาสารคามเดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญใหญ่ โดยวัตถุประสงค์ในการทอดกฐินปีนี้นะคะ ก็เพื่อติดตั้งไฟฟ้าถาวร 3 เฟสนะคะของศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคาม ซึ่งบรรยากาศริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรกฐินของคณะศรัทธาสาธุชน ที่มีต่อพุทธศาสนา คณะประธานรอง คณะประธานกฐิน เป็นไปด้วยความปลื้มปิติเปี่ยมล้นด้วยรอยยิ้มที่เกิดขึ้นบนใบหน้าค่ะ ซึ่งงานบุญทอดกฐินเป็นบุญที่พุทธศาสนิกชนต่างรอคอย เพราะ 1 ปีนะคะมีเพียงครั้งเดียว หลังจากออกพรรษามีระยะเวลาเพียง 1 เดือนเท่านั้น ซึ่งเป็นภาพแห่งความปลื้มปิติใจของคณะกัลยาณมิตรผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างมหาทานบารมีในครั้งนี้นะคะ โดยปีนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพสิทธาจารย์ เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเป็นประธานสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญให้กับพุทธศาสนิกชน และท่านประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรกุณฑวัฒน์เด็กชายเอตะอัศวธนบดีกัลยาณมิตรชดาพรเทพปิยวงศ์ กัลยาณมิตรธนวดีพรหมศาลากัลยาณมิตรลัดดาวันแทนรินนะคะแล้วก็กัลยาณมิตรธัญนันท์ปุญญาธรรมรัตน์โดยในพิธีประกอบโดยก่อนประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีนะคะทุกท่านก็ได้รวมใจปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งจากนั้นท่านประธานกฐินได้นำกล่าวคำถวายผ้ากฐินเจ้าภาพนำกล่าวคำถวายที่ดินและกล่าวคำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมทั้งนี้คณะท่านประธานกฐินน้อมนำพระไตรกฐินถวายแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ พระสงฆ์อปโลกกฐินโดยทุกท่านในวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในความสำเร็จของการร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วยพัฒนาศูนย์แห่งนี้ให้สำเร็จนะคะอีกวาระหนึ่งซึ่งก็เป็นภาพที่มีความงดงามนะคะเห็นถึงความสามัคคีของพุทธศาสนิกชนซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองมหาสารคามแห่งนี้ที่ผ่านมาก็ได้จัดกิจกรรมต่างๆหลายโครงการด้วยกันอีกทั้งยังเป็นสถานที่สำหรับกิจกรรมงานบุญให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วไปนะคะได้มาใช้สถานที่แห่งนี้อีกด้วย ทั้งนี้นะคะภายในพิธีก็ได้รับความเมตตาจากท่านประธานสงฆ์กล่าวให้โอวาทโดยมีใจความตอนหนึ่งว่าแม้เราจะมีเงินมากเพียงใดร้อยล้านพันล้านหากเลย 29 วันหลังออกพรรษาไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำบุญกฐินได้เพราะบุญกฐินนี้เป็นบุญใหญ่และจำกัดด้วยเวลาค่ะ ตอนนี้ค่ะเราไป ชมภาพข่าวบุญนะคะจากทางภาคใต้กันบ้างซึ่งทางด้านของศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมค่ะ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 เพื่อสร้างอาคารปฏิบัติธรรมโดยกิจกรรมเริ่มด้วยคณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้อัญเชิญพระไตรเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี สำหรับประธานกฐินในปีนี้คือกัลยาณมิตรพเยาโฉมยงและกัลยาณมิตรนิสากรแซ่วันและพระอภิชาติอภินันโทประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีเป็นประธานสงฆ์ภาพบรรยากาศเป็นไปด้วยความปลาบปลื้มปิติเพราะกฐินเป็นมหากาลทาน1ปีมีเพียงครั้งเดียว ที่ทุกท่านจะมีส่วนร่วมในบุญใหญ่อันเป็นอริยประเพณีอันดีงามที่ได้สืบทอดมากว่า 2,600 ปีนะคะตั้งแต่ครั้งพุทธกาลนั่นเอง งานบุญกฐินนี้จึงเป็นงานบุญใหญ่ที่พุทธศาสนิกชนเฝ้ารอนะคะโดยภายในงานพิธี ทุกท่านก็ได้ร่วมใจการปฏิบัติธรรมกลั่นกายใจให้บริสุทธิ์หยุดนิ่งและท่านประธานกฐินก็ได้กล่าวถวายผ้ากฐินพร้อมทั้งน้อมถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติ แก่คณะประธานเป็นอย่างมากนะคะโดยทั้งนี้ผู้แทนได้นำกล่าวคำถวายต่างๆตามลำดับและไม่ว่าสถานการณ์ของโลกจะเป็นอย่างไรนะคะแต่ทุกท่านก็ไม่ได้หวั่นไหวกลับยึดเอาบุญนะคะเป็นที่ตั้งแล้วก็ทุ่มเทปัจจัยสร้างบุญใหญ่ในส่วนของเจ้าภาพที่เดินทางมาร่วมบุญกฐินในครั้งนี้ก็ต่างมีความรู้สึกปลื้มใจในงานบุญที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งทุกท่านก็ถือว่าเป็นบุคคลประวัติศาสตร์ในพระพุทธศาสนาที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวร่วมสร้างอาคารปฏิบัติธรรมแห่งนี้ขึ้นให้สำเร็จนะคะบุญทุกบุญทุกท่านต่างได้ทุ่มเทสั่งสมบุญเหล่านี้เนี่ยก็จะ ติดตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติอย่างแน่นอนค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะสาธุค่ะกับทุกท่านนะคะที่ได้ร่วมกันที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีค่ะ ช่วงนี้ค่ะเราไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันนะคะกับข่าวต่างประเทศกันค่ะที่วัดพระธรรมกายโตชิงิประเทศญี่ปุ่นได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2564 ค่ะ เมื่อวันที่ 24 ตุลาคมที่ผ่านมาวัดพระธรรมกายโตชิงิประเทศญี่ปุ่นได้มีพุทธศาสนิกชนทั้งจังหวัดโตชิงิและจังหวัดใกล้เคียงมาร่วมบุญมหากาลทานในพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างโรงอุโบสถวัดพระธรรมกายโตชิงิโดยภายในงานนะคะทุกท่านได้พร้อมใจกันประกอบพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ที่เมตตามาเป็นเนื้อนาบุญ และร่วมกันถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานแด่คณะสงฆ์ส่วนภาคบ่ายท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างโรงอุโบสถวัดพระธรรมกายโตชิงิ ประจำปี 2564 โดยท่านประธานและเจ้าภาพทุกท่านได้แปรแถวอัญเชิญริ้วขบวนกฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี จากนั้นประธานกฐินคือกัลยาณมิตร อัธพร จอแดนแพ็กนะคะได้กล่าวคำถวายผ้ากฐินและนำกล่าวคำอธิษฐานจิต ก่อนที่ผู้แทนคณะสงฆ์จะประกอบพิธีกล่าวพเดียงสงฆ์และกล่าวอปโลกกฐิน พร้อมกันนี้ท่านประธานกฐินและคณะเจ้าภาพก็ได้น้อมนำถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์พร้อมทั้งรับของที่ระลึก ภายหลังเสร็จสิ้นพิธีกรรมนะคะทุกท่านได้ถ่ายรูปเป็นประวัติศาสตร์แห่งความปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ภายในงานครั้งนี้ก็มีทั้งชาวไทยชาวท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่นมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามค่ะซึ่งพิธีทอดกฐินในครั้งนี้เป็นบุญใหญ่เป็นมหากาลทานที่1ปีมีเพียงครั้งเดียวดังนั้นทุกท่านนะคะก็ต่างให้ความสำคัญร่วมประกอบพิธีทอดกฐินเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้นะคะเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญ กันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายฟลอริดานะคะประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะก็ได้จัดพิธีทอดกฐินสมปรารถนาสร้างทุกสิ่งประจำปี 2564 ค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงานคณะสงฆ์ คณะประธานกฐินนะคะได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญพระไตรกฐินอัครบรมจักรพรรดิมหาเศรษฐีวัดพระธรรมกายฟลอริดาเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีก่อนที่คณะประธานรองจะได้ถวายผ้าไตรแด่ท่านประธานสงฆ์ค่ะ ส่วนสาธุชนนะคะก็ได้ ถวายผ้าไตรบริวารกฐินจากนั้นเป็นพิธีอาราธนาศีลห้า ปฏิบัติธรรมในภาคสาย พิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดาและพิธีกล่าวคำถวายผ้ากฐินโดยกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรนุสราพิลึกนำกล่าวคำถวายพร้อมทั้งได้อัญเชิญพระไตรกฐินบรมจักรพรรดิมหาเศรษฐีถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำพเดียงสงฆ์และพิธีอปโลกกฐินพร้อมกันนี้คณะประธานเอกก็ได้ถวายพานดอกไม้และถุงทองแด่คณะสงฆ์ค่ะ นอกจากนี้ภายในงานยังประกอบพิธีกล่าวคำถวายทิพยปุปผามาลาโดยกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมกัลยาณมิตรอุดมลักษณ์สเปนซ์ กัลยาณมิตรอุไรวรรณเบิร์ตเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายปัจจัยไทยธรรมโดยกัลยาณมิตรวรรณครคอรีกัลยาณมิตรเคนเนตมาลิน กัลยาณมิตรศิวาพรนิมิตยงสกุลเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีกล่าวคำถวายสลากพัดโดยกัลยาณมิตรสุดาพรคุกกัลยาณมิตรบุญยังมัทจิตธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานนะคะโดยกัลยาณมิตรทองสายรัชพงศ์กัลยาณมิตรปัญญาดาซาสกัลยาณมิตรอุ่นจิต รุธิรศิริเป็นประธานนำกล่าวคำถวายและโอกาสนี้นะคะพระครูปลัดพันนิตินิติพันโทท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้สั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ก่อนที่จะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์หน้าอาคารสมปรารถนา และร่วมพิธีตักบาตรแด่คณะสงฆ์พร้อมทั้งรับประทานอาหารกลางวันนะคะซึ่งมีเจ้าภาพมาเปิดร้านนะคะกว่า30เมนูด้วยกันค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของที่วัดนะคะโอ้โหน่าปลื้มปิติใจนะคะก็เรียนเชิญค่ะ เราก็ได้มาเรียกว่า ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะกับภาพต่างๆที่ผู้มีบุญจากต่างประเทศเนี่ยได้สั่งสมบุญแล้วก็ส่งมาให้เราได้อนุโมทนาบุญกันทั่วโลกเลยนะคะก็ปลื้มปิติใจซึ่งวันนี้นะคะเราก็ปลื้มไปกับงานบุญทอดกฐินสามัคคีนะคะซึ่งเริ่มต้นเป็นสัปดาห์แรกนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอข่าวนะคะกิจกรรมงานบุญการทอดกฐินนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ ในช่วงนี้ค่ะเราก็จะขอเรียนเชิญนะคะทุกท่านให้มาร่วมกันสั่งสมบุญนะคะซึ่งก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์บุญต่างๆดังนี้นะคะเรียนเชิญทุกท่านนะคะที่มีความประสงค์ร่วมบริจาคข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคสิ่งของจำเป็นนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในหลายๆจังหวัดขณะนี้สามารถมาร่วมสมทบกันได้ทุกวันตามช่องทางที่ท่านสะดวกนะคะณ ศาลามหาทานบารมีโรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย 23 หมู่ 2 ขออภัยค่ะ 23/2 หมู่ 7 นะคะตำบลคลอง 3 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี 12120 หรือร่วมบุญผ่านทางธนาคารกรุงไทยบัญชีวัดพระธรรมกายนะคะ 152-120-2087 นะคะ ที่เว็บไซต์นะคะสามารถที่จะทำบุญออนไลน์ได้ด้วยที่ donate.dkcmain.org ค่ะและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 094 491 9916 และ 097 169 6455 ค่ะ แล้วก็ขอเชิญนะคะผู้มีบุญทั่วโลกร่วมงานบุญกฐินธรรมชัยนะคะวัดพระธรรมกายประจำปีพุทธศักราช 2564 1 ปีก็มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นค่ะ โดยในวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ที่จะถึงนี้นะคะก็จะมีพิธีทอดกฐินสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 ค่ะหรือสอบถามได้ที่ผู้ประสานงานที่ท่านสังกัด นะคะ นี่ก็เป็น กฐินธรรมชัยนะคะซึ่งปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียวเท่านั้นเป็นมหากาลทานนะคะก็เรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ขอเชิญผู้มีบุญทุกท่านร่วมสั่งสมบุญใหญ่ มหากาลทาน 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว พิธีทอดกฐินสามัคคี ณ วัด หรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ ประจำปีพุทธศักราช 2564 โดยมีกำหนดการดังนี้ วันศุกร์ที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จัดพิธีทอดกฐิน 2 แห่ง ได้แก่ 1. ธุดงคสถานลุ่มน้ำฝาง จังหวัดเชียงใหม่ 2. ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน วันเสาร์ที่ 30 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จัดพิธีทอดกฐิน 13 แห่ง ได้แก่ 1. ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา 2. ธุดงคสถานล้านนา จังหวัดเชียงใหม่ 3. วัดกิ่วลม จังหวัดเชียงใหม่ 4. วัดหนองไผ่ล้อม จังหวัดปราจีนบุรี 5. ศูนย์อบรมเยาวชนผาสุกวนิช จังหวัดราชบุรี 6. ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ 7. ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดนนทบุรี 8. ธุดงคสถานอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง 9. ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี 10. ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี 11. ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษ จังหวัดศรีสะเกษ 12. ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วโกลก จังหวัดนราธิวาส 13. ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วมงคลสกลนคร หนองหาน จังหวัดสกลนคร วันอาทิตย์ที่ 31 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 จัดพิธีทอดกฐิน 22 แห่ง ได้แก่ 1. วัดเมืองคง จังหวัดศรีสะเกษ 2. ธุดงคสถานชุมพร จังหวัดชุมพร 3. ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ 4. ศูนย์อบรมเยาวชนชัยนาท จังหวัดชัยนาท 5. ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์ จังหวัดอุตรดิตถ์ 6. ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา 7. ธุดงคสถานแก่นตะวัน จังหวัดขอนแก่น 8. ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดตราด 9. ธุดงคสถานเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี 10. ศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้า จังหวัดตาก 11. ธุดงคสถานนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ 12. ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติ จังหวัดปราจีนบุรี 13. ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา 14. ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏ จังหวัดจันทบุรี 15. ศูนย์ปฏิบัติธรรมพัทลุง จังหวัดพัทลุง 16. ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยหล่อ จังหวัดเชียงใหม่ 17. ธุดงคสถานห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ 18. ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธาราม จังหวัดราชบุรี 19. ธุดงคสถานร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด 20. ธุดงคสถานอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ 21. ศูนย์ปฏิบัติธรรมหนองบัวลำพู จังหวัดหนองบัวลำพู และ 22 ศูนย์อบรมเยาวชนตาพระยา จังหวัดสระแก้วครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญกับท่านผู้มีบุญทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ สาธุ
และสำหรับวันนี้นะคะ Boon News ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เวลา 14 น.ถึง 15 น.โดยทุกท่านสามารถที่จะรับชมได้ทาง zoom072.com/od/5 Meeting ID 98380173199 Passcode 072 และยังสามารถที่จะทบทวนได้ทาง YouTube นะคะ ในช่องข่าว Boon News ได้ด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถที่จะติดตามรับชมทางสถานี GBN ในเวลา 17 นาฬิกาด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ